กล่าวพระเถระได้ละบินบานแล้วขึ้นกามถึงอารามวังศิลาโภชนังฉันเขาแล้วจึงเอาปลาปิง ห่อใบตองออกมาเปิดแทบเสด็จได้นั่งเกอบัดเจอพ่อสากกระเบือแม่ใหญ่
เอาบัดนั้นก็คือว่าปลาคอฮะนี่ มันจะมาว่าแม่นหลงฮอติเนาะบัดนี้เนาะ เอาตั้งเฮี้ยงกันเอาใส่มาผิดนี่ได้เนาะบัดนี้นะ
โอ้ยสัมพอนักกันเดือนจนปวดไหลมึนแขนแม่นประสงค์อย่างน้อยพอคุณคนกลม ป่าตัวตนที่แท้ เว้นกรรมไม่ต่ำแก้วเปิดเบื้องหอน้อยแล้วก็เห็นโลโคปการ ขัวบักพริกด้านด้านคู่กำสางพอดีผูกบ่มีสิบนตามสร้างทอเวยวันเดียม ฉันตามมีตามได้ให้สมใจผู้ท่านทอดอาหารยอดยิ่งแล้วปลนอย่างว่ากี้ไฟ สมมุติเอาการได้ขวาไม่ไม่หอมหวนชวนสนองร้องโลดดังป่ารถไฟยาง หากบางบางกินกับข้าวพอทุเลา บ่เป็นแสบคือจังแสบขึ้นหน้ามันเหลียวขอไว้ หน่วยที่สามได้เลิกคิ้วทรงสีแสมที่ศพทองกะวันทวนทวมแสบอุลังขังอ่อน ลอนมาจันปลดเก อาหารเจ บากพริกทอดออกหอนปอนแซมใส่เสียเศร้าไว้บ่ต่อตาม ฟ้าวขวาใส่ อย่างน้ำคาดลาดดื่มเสือ จากว่าจำหรือสามารถโลดเจ็บสวงวินมอย จากน้ำหูน้ำตาย้อยน้ำไหลไหลขี้มูกลังจนว่าโจกสั่งมังได้ขังคอนวานมานุ ฟังสากลอย่าเฝ้าโยมเผยพ่อผู้ท่านกองอย่าเฝ้ามองทั้งเสียโทษบากคำผู้ทำเรื่อง ฉันบ่เครื่องใจด้วยควันไขว้ท่านถอดขวางขวท่านเตียงให้ประสงค์ได้ดอกอยู่ฉัน สามณเพศนั้นผู้ของเชปิการจานพุงยมท่านทำถวายจังทอกายมาได้ นะอาหารโยมถวายให้บางที่ดีบางก็ยอมเจตนานึกน้อมถวายเกลือกะเพื่อบุญ นะพออย่าได้คิดวนกะว่าวนประวงใจมี จังได้กะทำทานดังประสงค์จะนุ่งน้อม นะจังเสียหอมเรื่องลาพาลาบุญที่บังเกิดทำไปเถิดอย่าเยี่ยงคอยดอกไหลหน่อยบ่ว่ากันดอกเมีย นะ บุญเสียเกิดประโยชน์นานโยกรรมเจตนาเฮา เจตนานั้นเป็นเสาประสานใจตึงแน่น ใจคนเขียนไว้วนบ่เป็นวนเพื่อนเปีย ขอเพียงใจแน่วแน่กันท่านหน่อยกะก็พูด นะมือนี้ลูกแก่นตนของโยมแม่เสียงกาสุภัททางผู้ใจบุญได้แต่งการท่านให้ จากแม่นใจเราต่างอันเนียวใดบ่หูหอมหรือเสียใจนึกน้อมกะเลยแกงประชดทา หรือแม่นแกอยู่บ้านโดดเดียวคนเดียวเหลียวอย่างเสียทำทานโลดบ่มีพ่อน้อย ครอบสัตว์หา ตัวก้อยเจ้าว่าพ่อยผู้บินวาดอาหารขาดบ่ได้ก็เลยใส่บักพริกเผา ยานพระอกอังเอาจังแถมสากกะเบื่อน้ำเอาไปตำกินเองแต่งว่าทันมันฝ่าว ลาวคิดไปแนวนี้นาบาดีเสียใครสวง เมนู ยานแต่เราคิดมัวกะทำแกงเสียงตาม ความคิดที่เขานำบ่อยากแบ่งท่านของใจบ่ปองลำคาญบ่อยากทานทั้งสิ้น นะผู้มีศีลก็ตามแล้วมาดูแลก็เลยเบื่อสากกะเบื่อกันหอย ถวายน้อม แก่พระสงฆ์นั่นละนา สันทา